สวัสดีค่ะ เจอกันเหมือนเดิม ช่องพังเพชรมณีค่ะ วันนี้ได้อะไรมาฝากแม่เพชรของเราได้กล้วยค่ะ ดูแม่เพชรเรากินกล้วยเปลี่ยนบรรยากาศให้คุณแม่ของเรานะคะ นี่ค่ะ อยู่คนละฝั่งค่ะ ฝนก็ตกนะคะ แต่ไม่แรงก็แรงเป็นบางบางครั้งค่ะ บางครั้งก็ไม่แรงเนาะ เพราะว่าผูกที่เก่ามันแฉะค่ะ ต้องเปลี่ยนที่ใหม่เรื่อยๆค่ะ คุณแม่ของเราหากินสมุนไพรเครือเกลือค่ะ เทเลยค่ะกล้วย ต้องถอยออกไปค่ะ เดี๋ยว ไปดูอยู่ที่ใต้ร่มไม้ เพราะว่ากล้อง มันจะมี ฝน ลงเม็ดใสค่ะ สองวันสองคืนแล้วค่ะ วันนี้คืนที่สามจะหยุดหรือไม่หยุดก็ยังไม่รู้เลยค่ะฝน กินกล้วยค่ะ ได้กล้วยมาฝาก ฝน ฝนลงเม็ด ได้กล้วยมาฝากคุณแม่ของเราค่ะ แม่เพชรของเราอาบน้ำฝนมาสองคืนแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นแปลงที่เขาจะให้ปลูกหญ้าค่ะ พอดี ไม่รู้เจ้าไหนเนาะ เขายังไม่ปลูกก็เลยเอาคุณแม่มาเปลี่ยนบรรยากาศ สักหน่อยนึง เปลี่ยนที่ใหม่ค่ะ ถ้าตกอย่างนี้ไปสัก อาทิตย์หนึ่งท่วมแน่ สุรินทร์ของเรา ถ้าตกก็ตกเยอะ ถ้าไม่ตกก็ไม่ตกเลยค่ะ กินกล้วยหวานๆ ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ที่บริจาคให้เราเนาะ กล้วยหวานๆ สองวัน สามวัน ก็ท่านก็ให้มา สิบหวียี่สิบหวีบ้างก็ได้กินเนาะ ถ้าไม่มีท่านไหนบริจาคก็ซื้อค่ะ ไปซื้อที่รถเขามาส่งเนาะ คุณแม่ของเราก็ได้กินค่ะ กินหลับตามุ้ย ช่วงนี้คงจะไม่ได้นอนค่ะ คุณแม่ของเรา ต้องยืนหลับอย่างเดียวค่ะ ยืนพิงต้นไม้หลับนะคะเนี่ย ว่านอนไม่ได้แฉะค่ะ แฉะ ไม่ใช่เหมือนคนเนาะ มีบ้าน ช้างไม่มีบ้าน ถ้ามีงบประมาณถึงจะได้อยู่เนาะบ้านเนาะ คุณแม่ของเรา อยู่ไปอย่างนี้แหละค่ะ ช้างป่าก็อยู่ตามป่า เหมือนช้างบ้านแหละค่ะ ตากฝนตากอะไรก็แข็งแรงดีค่ะ กินอาหารในป่า กินเครือกินอะไรบ้าง หลายอย่างค่ะ ตกแต่ไม่แรงค่ะ เพิ่งหยุดตกเมื่อกี้นี่ เมื่อกี้อู้ไทยลงมาลูกๆเลยค่ะ ก็หยุดไปสักพักเดี๋ยวก็มาอีก ก็มีลมเป็นบางช่วงค่ะ ลมลม ลมเป็นบางช่วงป๊อแปะป๊อแปะมา ลมแรงใช่ด้วยค่ะ ช่วงนี้ดูแม่เพชรไปก่อนนะคะ เพราะว่าคุณแม่ของเราอยู่เชือกเดียวค่ะ แม่กับลูกอยู่คนละบ้านค่ะ ไม่ได้อยู่ด้วยกันเนาะ อยู่ก็ประมาณสี่ห้าโล อยู่คนละโซนค่ะ อยู่คนละโซนเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนค่ะ ก็ดีใจเนาะ มีฝนตก ถ้าไม่ตกโอ้ยอาทิตย์หนึ่ง หญ้าเหี่ยว หญ้าเฉาหมดเลย แห้งเฉาหมดเลย ถ้าตกก็ ชุ่มชื่นมาอีก ถ้าไม่ตกก็แห้ง น้ำไม่กินนะคะนี่ น้ำนี่ เอาไปกินน้ำไม่กินนะคะ ไปกินน้ำที่เป็นหลุมเป็นบ่อที่ ฝนตกใส่แล้วมันมันมีเป็นหลุมเป็นหลุมแล้วก็เอาเอางวงดูดกินค่ะ สองวันแล้วไม่กินน้ำ ไปกินในหลุมในบ่ออยู่ในป่า เอาไปกินน้ำประปาไม่กินเลยค่ะ ฝนตกจะจะไม่ชอบไปกินจะไม่ชอบกินน้ำ กินในป่าเสร็จก็ไม่กินเลยค่ะ คุณแม่ของเรา เป็นอย่างนี้ค่ะ เอาใจยากนะคะ กินยังไม่หมดเลยกล้วย ดูสายตา ไม่ค่อยจะสดชื่นเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าฝนฝน มันกินยาก น่าอร่อย เป็นตาแซ่บค่ะ เห็นเคี้ยวเนาะ สงสัยคืนนี้จะทั้งคืนอีกแล้วละมั้งค่ะเนี่ย ทั้งคืนเหมือนเดิม บางทีบางทีก็ ตกมาหลายวันแล้วสามวันแล้ว บ้านเราเพิ่งจะตกสองวันสองคืนค่ะ กินเนเปียบาน่าค่ะ หนึ่งคันรถหนึ่งรถใส่วันละ เช้า คันหนึ่งคันรถเย็นหนึ่งคันรถค่ะ คุณแม่ของเรา ถ้าไม่อิ่มไม่ยอมนะคะ เนเปียของเราที่เราปลูกไว้ล่ะค่ะ เพราะว่า ถ้าแล้งก็ไม่เหลือเหมือนกันต้องปลูกใหม่เนาะ ทุกปีปลูกทุกปีค่ะ ไม่ปลูกก็ไม่ได้กินค่ะ ค่ะ ฝากช่องพังเพชรมณีด้วยนะคะ ซับของเราก็ยังน้อยเนาะ ดูแล้วก็ฝากติดตาม กด กระดิ่งสับตะไคร้ให้เราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราค่ะ หนึ่งคลิปก็ หนึ่งไลค์หนึ่ง แชร์ก็เป็นกำลังใจค่ะ เพื่อได้ทำคลิปต่อไปเนาะ เพื่อมีกำลังใจทำคลิปต่อไปค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ พูดผิดพูดถูกก็ขอโทษด้วยค่ะ ว่าพูดจะไม่คล่องเท่าไหร่เนาะ เพิ่งหัดใหม่ค่ะ ภาพก็จะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ค่ะ ชะเง้อดูอะไรคุณแม่ของเราได้ยินเสียงอะไรชะเง้อคอดู ค่ะ สวัสดีอีกครั้งค่ะ คลิปหน้าค่อยดูกันใหม่เนาะ คลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้เนาะ สวัสดีสวีดัสคือเก่าค่ะ พบกันอีกพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ